สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวข้องกับพระราหูจะยกย้ายในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของชาวราศีกรกฎบ้างเกี่ยวข้องกับพระราหูที่จะโยกย้ายยังไงเข้าไปสู่เรือนภพอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ หรือท่านที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาสถิตในราศีกรกฎนะคะ สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวพระราหูย้ายยังอยู่ในภพลาภะนะคะมา 1 ปีครึ่ง อาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะมีโชคลาภการเงินการงานเข้ามาที่ดีนะคะ แต่ หลังวันที่ 30 มีนาคมนี้นะคะ ที่จะถึงนี้ ดาวราหูก็จะย้ายพระราหูจะย้ายเข้าสู่ภพกัมมะนะคะ ก็จะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงงานนะโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าการเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ เพราะว่า ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ พอเข้าสู่กัมมะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานทรัพย์สมบัติ บ้านช่องหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเรื่องของการที่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะกัมมะเป็นเรื่องของการของกัมมะการกระทำกรรมทั้งหลายนะคะ เกี่ยวข้องกับการงาน เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมรดกการได้มาเสียไปอะไรแบบนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ ก็จะทำให้เรามี โอกาสที่จะ บางคนก็ไม่อยากย้ายก็ต้องย้ายอะไรแบบนี้นะคะ แต่เมื่อเรารู้ว่าเขามาทำหน้าที่แบบนี้แบบนี้เราก็คิดการวางแผนล่วงหน้านะคะ บางคนอาจจะต้องมี เขาเรียกอะไร ถ้าบุญดีก็มีทรัพย์สินมรดกเพิ่มนะคะ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ เปลี่ยนการงานก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วง 1 ปีครึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะเอาเรามาดูในพลังงานของไพ่โดยส่วนรวมกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่4ถ้วย มีโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ดูซิว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องอะไรนะคะ การเงินมาแล้ว โอกาสที่ดีในเรื่องของเงินเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ จะมาจากไหน นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของการเงิน นะคะ หมายถึงว่าชีวิตเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยการงานนะคะ มีโอกาสที่จะต้องได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนั้นนะคะ มันมีไพ่4ไม้เท้านะคะแล้วก็มีไพ่5ถ้วยเข้ามา เนาะ5ถ้วยแล้วก็5ไม้เท้า คือจะบอกว่าการงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะถึงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปทำที่อื่นหรือว่าลาออกหรือไปเปลี่ยนงานใหม่เริ่มงานใหม่ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่บางคนก็ต้องถึงขั้นนั้นนะคะแล้วแต่กรณีแล้วแต่บุคคลนะคะ อย่างน้อยก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรแหละในที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยของเรานะคะ การเงินมาเป็นคิงเหรียญนะคะ บางคนบางท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินจากการขายบ้านขายรถขายอะไรที่เป็นสมบัติของเราอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดาวราหูท่านเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ สิ่งใดที่เรารอคอยมานานนานนานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ย ในไม่ช้านี้เราจะได้นะคะ ในปีนี้แหละ เงินที่ใครที่คาดหวังไว้อะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสที่จะได้ในช่วงเวลาปีนี้นะคะ ไพ่ไปสุดท้ายได้ไพ่ The Fool บ่งบอกว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หมายถึงไม่ใช่ว่า มีการสูญเสียอะไรขนาดนั้นนะคะหมายถึงว่ามีโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นแหละบางคนก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบางคนก็เปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นบางคนก็ได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานที่มันดีขึ้นนะคะที่ได้รับมอบหมายที่เป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีความก้าวหน้าขึ้นนะคะอาจจะทำให้ปริมาณงานเราเยอะ อาจจะทำให้เราแบบ ต้องทุ่มเทมันเป็นช่วงโอกาสแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะมีฐานะมีความเป็นอยู่มีชีวิตมีเงินทองที่ดีขึ้นนะคะ แต่ถามว่าเหน็ดไหมเหน็ดเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยอย่างแน่นอนแหละนะคะแต่ว่า ตั้งใจทำด้วยใจรักใจชอบแหละมันเป็นโอกาสที่เราได้มาแบบ เหมือนจะต้อง ทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงขึ้นในอนาคตเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อความสุขความมั่นคงขึ้นนะคะ ในอนาคตด้วยนะคะ ก็ถือว่า มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎ ก็สบายใจได้นะคะเพราะว่าเจ้าเรือนสุภะ เดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าสู่เจ้าเรือนศุภะก็จะทำให้เกิดความสุขความสำเร็จปรับเปลี่ยน คืออะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางหรือมันไม่ใช่ สิ่งที่เราจะต้องไปเหน็ดเหนื่อยฟรีๆ เนี่ยมันจะไม่ใช่ละ การเหนื่อยของเรามันจะเหนื่อยมาพร้อมกับผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อเสมอนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้นำไปเป็นไกด์ไลน์ในการ ที่จะวางแผนชีวิตของตัวเองในช่วง1ปีครึ่งที่จะถึงนี้นะคะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องการงานการเงินเราก็ต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องไปเคร่งเครียดอะไรกับมันมากมายนะคะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเอาละค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจก็ ที่จะดูดวงชะตาส่วนตัวก็ฝาก ID Line ไว้ให้นะคะเอาละค่ะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ